สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่อง The Kid Party นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม SAKURA EP 7แล้วเย้ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเที่ยวบ้านเพื่อนๆ EP 2กันเย้ สำหรับการเที่ยวบ้านเพื่อนๆนะก็จะเหมือนเดิมสำหรับเมื่อวานเลยนะคะทุกคนอ่ะ ก็เดี๋ยวเด็กคิดจะ เหมือนเดิมเลยนะ Tower of Bo ว่ายังติดใจอยู่ เพราะว่ามันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวเลยคิดจะตัดคลิปไปตอนที่เด็กคิดเลือกแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบว่า ตรงนี้เลย เราตัด มาแล้วตัดคลิปแล้ว ที่นี่นั่นเองมา สวยอะ โอเทลเนี่ยนะ อันนี้คืออะไรอะไปเที่ยวโรงแรมมาแล้วแต่จำไม่ได้ คืออะไรอะ คืออะไรไปเที่ยวโรงแรมมาแล้วแต่จำไม่ได้ คืออะไร คราวหน้าต้องจำได้แน่นอนว่าคราวหน้าเด็กที่โรงแรมต้องจำได้นะจ๊ะ เอาเลยห้องเปล่านี่ก็ไม่น่าเลย ห้องนอน สวยอยู่เด้อ รีวิวแค่นี้แหละเพราะว่าแต่ละห้องอาจจะเหมือนกันก็ได้ มา ขอกดไลค์ก่อน อะไรอ่ะอันนี้คือ โอ้ ปังมากค่ะ ปังมาก เขาทำรูปภาพยังไง เอ้ยสวยอ่ะ รูปภาพเสมือนจริงเลยนะโอ้โหมีอาหาร มีอารมณ์อาหารเหมือนกันหมดเลย เห็นแล้วก็หิวเลยอันนี้บัวลอยเหรอ บัวลอยเหรอ น่าจะบัวลอยนะทุกคน เราไปดูหลังต่อไปกันดีกว่าทุกคน หลังต่อไปวิธีกดไลค์ก็คือ กดตรงนี้เลยนะ ที่คิดวงกลมอยู่นะทุกคนก็กดไลค์ไปได้เลยจ้า โอเค นี่อันไหนบ้างอะ เราต้องอ่านด้วยนะทุกคน โหเดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามว่าต้องอ่านขนาดนั้นเลยเหรอเด็กกินปาร์ตี้อื่น เอาอันไหนดีนะ ทาโกยากิ โอเคได้โกยากิ อ๋อเขาปรับปรุงร้านใหม่ สวยอยู่นะ ไม่ต้องมาถามแล้วว่ากดไลค์ไง เราสอนในคลิปแล้วนะจ๊ะ สวย โอเค นี่คือ อ่านไม่ออก ก็อย่าอ่านเลยนะ เดี๋ยวคิดไปให้แอปแปลภาษาแปลนิดนึง เลยคิดยังไม่ลบแน่เลย ไม่มีไอศกรีมด้วยเหรอ น่ากิน ลืมถามบ้านเพื่อนอากาศหนาวกันไหมจ๊ะ ถ้าอากาศหนาวกดไลค์มาหนึ่งไม่หนาวกดไลค์มาสอง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งใช่ไหม อ๋อ นี่เป็นโซนของคนขายสำหรับคนที่จะเอากลับไปบ้าน มีความประดับเป็นพรมด้วยนะ ด้านบนนี้ก็ออกเป็นแบบว่ามีระเบียง อุ้ยตรงนี้น่านั่งทานมากเลยอ่ะ ซอยยัมมี่ แล้วมีที่ให้ล้างมือด้วยนะเผื่อมันเลอะมือนะถ้าโกยากิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไม่ได้เจ๊ เกิดการ ลงไม่ได้หรอกนะ ตามดูบ้านต่อไปกัน ต่อไป Little Q นะทุกคน อุ๊ย อยู่บ้านข้างๆกับล็อกเฮาส์เลยมี จักรยานด้วย Little Q ชอบมากเลยนะเนี่ย น่ารักจริงบ้านแบบเนี้ย สีชมพูอ่อนๆสีชมพูออกนม เดี๋ยวค่อยเอามาทำเป็นละครสั้นเจ้าหญิงบลูอายนะ อันนี้ใช้ผมของเจ้าหญิงบลูอายเลย ห้องใต้หลังคาเหรอ เหมือนหลังคาเลยนะ อ๋อ ห้องใต้หลังคาแน่นอน ปะ ก็รีวิวแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวขอรีวิวด้านนอกหน่อย สวยปังเวอร์ ถ้าคลิปนี้จบก็กดไลค์กดแชร์ให้เด็กคิดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ อันนี้เราจะไม่กดไลค์นะน่าเบื่อขี้เกียจกด roller coaster โอ้ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามารอก่อน เราจะมาเล่นกัน เดี๋ยวตัดภาพตอนที่มันมาเลยนะโอเคทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม roller coaster จะมาแล้วทุกคนไม่ต้องตัดภาพอะไรหรอกรอเลย โอเค มันมาแล้วทุกคน รีบๆขึ้นเร็ว สวยปังมาก อันนี้พูดจริงนะ ชอบมาก roller coaster ไปเลยเนี่ย ขอขึ้นขอขึ้น มาเร็วๆหน่อยสิ ขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้า ขึ้น เราจะขึ้นนะจ๊ะทุกคนโอ้ สวยอะ อะไร ดูมันเล่นซะก่อน อลังการมากเลยทุกคน เดี๋ยวเขาจะมาเป็นละครแล้วจะเห็นบูอาย ช่วงนี้ฮาโลวีนแล้วเนาะก็ยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับเจ้าหญิงบูอายตอนพิเศษเรื่องสั้นฮาโลวีนเฮ้ยสวยอะ ทำยังไงอะ โอ้ ทุกคนครับถ้าเราเล่นแบบนี้เราอ้วกแน่เลย สำหรับคนที่ไม่ชอบมากที่สุดก็คือผู้หญิงครับ ผู้หญิงจะอ้วกตลอดเลยนะตอนเล่น roller coaster นะคนอื่นก็อ้วกแหละนั่นไงอ้วกแหละว้าย ไฟปองหรือเปล่า ทำไมรางมันตัดแยกกันเยอะจังเลยเนี่ย มันตัดแยกกันโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยมันตัดแยกกัน ดูทุกคนมันตัดแยกกันตายแล้วตายแล้ว นี่เราจะมาเล่น roller coaster เมื่อกี้เกือบอ้วกเลยทุกคน ไปต่อ ไลค์เลยดี อันเอาแค่นี้ก่อนนะทุกคน อากาศหนาวมากใช่ไหมที่บ้าน นั้นก็ EP 3เดี๋ยวมารอวันหน้านะจ๊ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เด็กกินไม่ว่าง EP 3รอวันหน้าจ้าโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ